เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มาส่งท้ายไก่ทอดเจ้าดัง ที่เร็วๆนี้ก็ปิดทำการในประเทศไทยไปอีกแล้วอ่ะคนมาส่งท้ายเยอะมากนะ เอาจริง ๆ คนเยอะมากค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นเมนูที่กล้วยไม่เคยกินของเท็กซัสเลยนะคะ มาตามรีวิวเลยค่ะทุกคน
มาฉันจะกินแล้วนะจ๊ะ เนี่ยฉันจะมาส่งท้ายค่ะเธอจ๋าเท็กซัสจะโบกมือ bye bye Thailand แล้วนะจ๊ะ เริ่มที่เฟรนช์ฟรายก่อนเลย เขาแนะนำว่าเป็นหนึ่งแถมหนึ่ง ตอนแรกจะไม่กินแล้วแหละ เราไม่กินมานานแล้วนะ สมคำล่ำลือสมที่รีวิว เฟรนช์ฟรายคือเฟรนช์ฟรายอะร้อยอะเนื้อเฟรนช์ฟรายคือแบบดีอะนี่คือ Tender Wrap นะคะ เขาแนะนำเลยว่าในรีวิวที่ฉันไปอ่านมาเขาบอกว่า อันเนี้ยเลิศและฉันกินแต่ไก่กับบิสกิต แต่ตัวเนี้ยยังไม่เคยกิน ไหนๆเขาจะไปแล้วฉันขอมาชิมหน่อยแล้วกัน ฉันแกะเลยนะคะทุกคน เราไม่เคยกินเลยนะ เมนูเนี้ยแล้วก็ยังไม่เคยเมนูข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกได้ไหมเมนูข้าวพามาได้ไหมใจอยากกินชิ้นใหญ่นะเธอ มันนึงแถมนึงนะคะเก้าสิบเก้าบาท แต่นี่ชิ้นใหญ่หมดอย่างที่เห็นเลยคือคิวเยอะมากนะคะ ทุกคนก็คงจะเหมือนเราแหละแบบมากินส่งท้ายอะนึกออกปะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีไก่ข้างในนะคะ ขอชิมเลยนะอืมยังไงอืมอร่อยสมคำล่ำลือค่ะนี่โอ้ยอร่อยน้ำมายองเนสอะไรข้างในคือดีมากอืมดูจ้ะไก่เน้นๆนะคะ โอ้ร้อนๆอยู่ <laughs> กินอย่างนี้ จิ้ม โอ้ชุ่มๆแบบนี้ไปเลย อืมร้อย